สวัสดีครับมาพบกันใน episode ที่ 6 แล้วนะครับผมมาถึงครึ่งปีแล้วนะครับ15 มิถุนาจนถึงประมาณ 16 กรกฎาคมนะครับเดือนนี้เป็นเดือน pridemonth ใช่ไหมครับผมเดือนแห่งสีสันเนาะความเท่าเทียมกันเพราะนั้นเราไม่มี concept ผู้วิเศษแล้วนะครับเพราะว่าผู้วิเศษไม่รู้ไปไหนหมดเราก็เลยเอาเรื่องของสีสันมาเล่นกันแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าในช่วงเดือนนี้นะ15 มิถุนาจนถึงประมาณ16กรกฎาเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับวันนี้เป็นฉบับของการ intro ดวงดาวนะครับถ้าเราดูในเดือนที่แล้ว เราจะสังเกตเห็นว่าในเดือนที่แล้วเนี่ยดาวมันจะกระตุกตัวกันอยู่ที่เนี่ยพฤษภเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วเวลามันมามันก็จะมากันเป็นแผงเนาะเหมือนตั้งแผงขายของอะตั้งแผงตั้งแผงตั้งแผงนะครับดาวดูแบบว่ามาเรียงกันเป็นแถวเลยนะครับกระจุกตัวกันอยู่ที่ประมาณพฤษภกับอยู่ที่ประมาณราศีมีนลัคนามีนนะครับพอวันนี้นะครับวันที่15มิถุนาจนถึงประมาณ16กรกฎาคมดาวที่ย้ายก็จะมีดาวอาทิตย์นะหนึ่งตำแหน่งก็คือดาวที่เป็นดาวอาทิตย์ราชาโชคย้ายมาอยู่ในเรือนของราศีเมถุนนะครับย้ายมาอยู่ในเรือนของราศีเมถุนแล้วก็จะเห็นว่าจะมีการเดินของดาวที่แบบเริ่มกระจัดกระจายดาวเกตย้ายลงมาทางฝั่งนี้นะครับก็ตามวิถีของดาวเกตและดาวราหูที่ย้ายลงนะครับดาวอังคารย้ายมาฝั่งนี้นะครับดาวอังคารก็เริ่มย้ายอังคารก็จะเดินปกติของเขานะครับอยู่ที่ประมาณ45วันเขาก็จะเดินปกติของเขามาอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับแล้วก็ดาวพุธเองก็งวดนี้ย้ายแล้วมามนก็แปลว่ามาหยุดนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า27มิถุนาเนี่ย มิถุนากรกฎาสิงหากันยาโอ้โห น่าจะกี่เดือนอ่ะ27มิถุนากรกฎาสิงหากันยาน่าจะประมาณ 2-3 เดือน2เดือนกว่าเนาะ2เดือนกว่านิดนึงมิถุนากรกฎากรกฎาสิงหา27สิงหาจนถึง1ประมาณ2เดือนนิดๆนะครับ2เดือนนิดๆปกติดาวพุธเองเดิน1เดือนนะครับงวดนี้เขาเรียกว่ามนก็เลยเหมือนกับมาพักอยู่ตรงเนี้ย มามนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวไปจำผิดกับคำว่าพักอีกนะครับมันมีมนพักเสิร์ชนะครับก็มามนก็มาย้ำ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 อยู่ตรงนี้ละกันนะครับก็27มิถุนายนจนถึงประมาณ1กันยาเลยนะครับแล้วดาวศุกร์ก็เป็นดาวศุกร์เสิร์ชนะเสิร์ชมาเดือนนี้น่าจะตั้งชื่อว่าเดือนแห่งราชาโชคเนาะเพราะมีราชาโชคอยู่2ตำแหน่งก็คืออาทิตย์ราชาโชคที่ตำแหน่งของเมถุนแล้วก็ศุกร์ราชาโชคที่ตำแหน่งของกรกฎนะครับมี2ตำแหน่งด้วยกันเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเห็นดาวกระจัดกระจายละนะเมื่อดาวมันกระจัดกระจายเนี่ยผลที่ตามมาคืออะไรทราบไหมครับมันก็ทำให้มันไม่เป็นลุมที่ใดที่หนึ่งมันไม่เป็นเหนื่อยกับใครคนใดคนหนึ่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับในเดือนนี้เองเราแบ่งเฟสของดวงดาวออกมาทั้งหมดเป็นทั้งหมดกี่เฟสด้วยกันครับ5เฟสด้วยกันนะครับเฟสที่1นะครับเฟสที่1ก็คือดาวอาทิตย์ย้ายนะครับเดี๋ยวเราขึ้น intro ก่อนละกันนะครับดาวอาทิตย์ย้ายก่อนนะครับวันที่15มิถุนาจนถึงประมาณ 16 กรกฎาคม1เดือนของเขาเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนของราศีอะไรครับอยู่ในเรือนของลัคนาเมถุนหรือราศีเมถุนเพราะฉะนั้นคนที่จะได้อานิสงส์นะครับเดี๋ยวผมขอเปิด ทั้ง5เฟสเลยละกัน นะเพราะว่ามันจะดึงแสงในจอออกให้มันเฉลี่ยออกมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูในช่วงของ อาทิตย์ย้ายอาทิตย์เนี่ยย้ายทั้งเดือน15มิถุนายนจนถึงประมาณ16กรกฎาคมเนี่ยแล้วย้ายมาเป็นราชาโชคด้วยนะครับเป็นราชาโชคด้วยเพราะนั้นสิ่งที่เขาเรียกว่าอาทิตย์ราชาโชคคือโชคจากเรื่องของการงานโชคจากเรื่องของความรับผิดชอบโชคจากเรื่องของเกียรติหน้าที่ประมาณนี้เนาะบางคนแบบเจ้ายศเจ้าอย่างเป็นแบบว่าเจ้าคนในคนก็จะได้โชคอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์เป็นเรื่องของการงานอาทิตย์เป็นราชาโชคการงานมีโชคเข้ามา ทำให้เกิดโชคขึ้นมาได้ไหม ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไป กระตุ้นใครครับ มันก็กระตุ้นเมถุนสิครับถูกไหมคนที่จะได้อานิสงส์เนาะมันก็ต้องเป็นเมถุนมันก็ต้องเป็นแบบเฮ้ยเป็นลาภะของสิงห์ใช่ไหมครับเป็นปัตตนิของธนู เดือนนี้ธนูจะดีแล้วนะธนูเมถุนจะดีขึ้นแล้วแล้วไอ้ที่มันแย่ๆล่ะ <laughs> แล้วไอ้ที่มันแย่ๆล่ะมันคือใครมันคือกรกฎต้องเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยน เนาะมันคือกรกฎที่แย่นะครับเพราะอาทิตย์เป็นราชาโชคดันมาตกที่วินาศเขาแล้ววินาศดวงเดียวไม่พอศุกร์กับพุธย้ายเข้ามาแล้ว146การทำสัญญาข้อตกลงเรียบร้อยยกเลิกการทำสัญญาข้อตกลงมีการเลื่อนการทำสัญญาข้อตกลงอาทิตย์คือการงานพุธคือการเจรจาการค้าขายศุกร์คือการเงินความรักเรียบร้อยหมดเลย146หมอกรกฎไปมังกรมันก็ต้องมาด้วยเนาะแต่มังกรยังดีมันเป็นอลิอุ้ยใช่ป่ะ อลิมันคืออะไรอะอลิมันก็คืออุปสรรคอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องการงานมีอุปสรรคกว่าจะได้ราชาโชคมาอุปสรรคในคำพูดอุปสรรคในเรื่องของการเงินและความรักใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมังกรโดนด้วยกรกฎโดนด้วยแล้วก็อีกลัคนาหนึ่งก็ต้องเป็นพิจิกครับผมนะพิจิกไปตกมรณะนี่ต้องระวังเพราะมรณะคือเรือนที่แย่ที่สุดในบรรดาวินาศไม่ได้แย่ที่สุดนะแต่มรณะเพราะว่ามรณะมันคือโรคภัยไข้เจ็บการไม่มีโรคมีลาภเป็นประเสริฐเนาะถ้ามีลาภแล้วเราต้องซื้อส้มตำแล้วก็ซุปหน่อไม้ด้วยนะครับ1 4 6ตกมรณะหมดเลย โอ้หนึ่งอาจจะกลายเป็นเรื่องโรค เป็นเรื่องของไมเกรนสายตาความดันพุธอาจจะเป็นเรื่องของ ช่องท้อง อาหารการกินเรื่องของคำพูดศุกร์ก็คือช่องท้องอีกอันหนึ่งที่ลงรองลงไปแล้วก็ เป็นเรื่องความสวยความงามได้ไหมเป็นเรื่องการเงินความรักวันนั้น3ลัคนานี้จะเสียหมดที่เหลือไม่กล่าวถึงนะครับเพราะว่าน่าจะอยู่ในเรือนที่ไม่ได้มีความเสียหายอะไรเราจะมาดูแค่บวกกับลบกันนะครับพอไปย้ายไปในช่วงที่เฟสที่2เฟสที่2เฟสแรกเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณพรุ่งนี้ก็ย้ายแล้วนะวันนี้วันที่17นะพรุ่งนี้18ก็จะมีดาวย้ายอีกหนึ่งดวงคือดาวเกตดาวเกตจะย้ายพรุ่งนี้นะครับผมดาวเกตจะย้ายพรุ่งนี้อยู่ประมาณสัก 4:40 เนาะย้ายไปที่ราศีมังกรนะครับพอย้ายมาที่มังกรเกตคือความปุ๊บปั๊บทันทีทันใด เกตไม่อยู่กับ9แล้วดีจังเลยแต่เกตโยกไปหา8แทนราหูมีหัวและหางรวมกันนะครับเพราะนั้นมันต้องเสริมพลังกันนะครับคนที่เกตย้ายไปไม่ดี คือใคร คนที่เกตย้ายไปไม่ดีมันก็ต้องเป็นลัคนา กุมนะครับเราตรงข้ามกับกุมก็ต้องเป็นสิงห์เนาะเกตย้ายเข้าไปอลิก็อาจจะแบบมีอุปสรรค แบบไม่คิดว่าจะมีอุปสรรคแต่มันก็มีได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกลัคนาหนึ่งก็คือลัคนา เมถุนนะครับย้ายเข้าไปที่มรณะอาจจะแบบมีโรคปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกิดขึ้นมาเนาะแต่ว่าเป็นได้ก็หายได้ นะประมาณนี้นะเพราะว่าเกตเขาบอกมันเป็นดาวบุญพอเป็นดาวบุญบางทีก็เลยมาช่วยอุดความพังทลายของเรือนที่เสียหายนั่นเองนะครับแต่อย่าไปคิดว่ามันจะมาช่วยตลอดนะถ้าตัวเองไม่มีบุญนะ แล้วมันไปดีกับใครครับมันก็ต้องมาดีกับอันนี้ถูกไหมครับ เริ่มใช้เครื่องหมายสับสนเนาะมันก็ต้องมาดีกับลัคนามังกรเพราะเกตย้ายทับมังกรมีเรื่องที่ต้องคิดมีเรื่องปุ๊บปั๊บอาจจะมี8 9ไปเที่ยวกับเพื่อนคนรอบข้างเนาะกรกฎก็ถือว่าต้องดีขึ้นเพราะว่าเกตย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนอาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของกรกฎก็ได้และอีกหนึ่งเรือนของใครไม่มีแล้วมั้ง <laughs> เนาะถ้าดีมันก็จะแบบว่าหลายๆหลายๆอันมีหมดเนาะก็อาจจะเป็นมีนได้ไหมครับเพราะว่าเกตย้ายเข้ามาที่ลาภะของมีนนั่นเองนะครับไปดูในช่วงที่3กันเนาะช่วงที่2ก็อยู่แค่ประมาณ9วัน9วันแต่เกตยาวเลยนะถึง13สิงหาเสร็จแล้วก็ไปดูช่วงที่3ช่วงที่3คือดาวพุธย้ายครับงวดนี้จะมีแต่ดาวเล็กๆย้ายนะครับแล้วย้ายครบทุกดาวเลยนะเพราะว่าดาวมี10ดวงดาวใหญ่คือเสาร์มฤตยูราหูพฤหัส4ดวงที่ไม่ย้ายที่เหลือก็คือดาวเล็กอาทิตย์อังคาร เนาะพุธศุกร์ แล้วก็เกตส่วนจันทร์ย้ายทุก2วันครึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นครบ10ดาวนะครับในช่วงที่3เองดาวพุธย้ายมาอยู่ในเรือนของมังไม่ใช่มังกรกรกฎครับเนาะแล้วเขาย้ายอย่างที่บอกเนาะย้ายเป็นมน2เดือนกว่าๆเขาย้ายมาที่ดาวของคนกรกฎเพราะฉะนั้นกรกฎก็น่าจะโชคดีใช่ปะ น่าจะโชคดีน่าจะแบบว่า อะไรที่แบบว่าเคยพูดไปแล้วต้องกลับมาพูดใหม่ การเจรจาค้าขายที่แบบเก่าๆเราต้องดึงกลับ มาดิวใหม่อะไรประมาณนี้คนกรกฎได้มังกรก็ต้องได้มังกรได้ใครได้อีกกันก็ต้องได้เพราะว่ามันเป็นลาภะของกันเป็นลาภผลของการพูดการเจรจาของคนลัคนากันนะครับกันมีส่วนร่วมแล้วตอนนี้นะส่วนมันจะเสียคำพูดมันจะเสียที่ใครเสียที่สิงห์นะครับสิงโตเนาะมีพุธตกอยู่ในเรือนวินาศนะครับอาจจะมีการเจรจาที่ไกลไปแทนแต่ส่วนใหญ่ก็เจรจาใกล้ๆแหละแต่ก็อาจจะฟาวหมดนะครับแล้วก็อีกลัคนาหนึ่งก็ต้องเป็นลัคนากุมถูกไหมลัคนากุมก็ดาวพุธตกอริก็ต้องระวังนะครับแล้วก็อีกหนึ่งลัคนานั้นคือลัคนาธนูนะครับผมดาวพุธไปตกอยู่ในเรือนมรณะระวังโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับอาหารการกินช่องท้องนะครับไปในเฟสที่4คือดาวศุกร์ย้าย9กรกฎาคมจนถึงประมาณ2สิงหานะครับ2สิงหาดาวพุธนี่ย้ายนานนะเพราะนั้นจะทำอะไรจะเจรจาอะไรนะก็ให้มันได้ในช่วงนี้เนาะดาวศุกร์ย้ายตามปกติก็คือเสิร์ชนะครับเสิร์ชเร็วมันควรจะเป็น9กรกฎาคมจนถึงประมาณ2สิงหา9สิงหาแต่มันกลายเป็น2สิงหามันก็เร็วไปประมาณสัก20กี่วันอะ23วันเนาะเป็นราชาโชคด้วยนะโชคในเรื่องของความรักการเงิน แล้วไปตกที่ใครล่ะอุ้ย ดีใจออกนอกหน้าปะวะ ตกที่กรกฎตกที่กรกฎ พอพูดย้ายปุ๊บศุกร์ย้ายตาม ศุกร์6 4คือ ความสวยงามความใจเย็นธาตุน้ำเนาะธาตุน้ำเข้ามาแล้วการเงินความรักเป็นราชาโชคเข้ามาเร็ว เนาะกรกฎก็ต้องได้ กันก็ต้องได้ แต่ที่มันไม่ได้ ลัคนาสิงห์เนาะลัคนา กุมสมน้ำหน้า เนาะแล้วก็ลัคนาอะไรกันหนึ่งลัคนาธนูนะครับมันก็จะวนก๊กอยู่แถวก๊กนั้นแหละนะครับเพราะมันก็เป็นเหมือนตีโกนกันนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะได้ดาวศุกร์การเงินความรักดีเป็นถึงราชาโชคก็ต้องเป็นคนลัคนากรกฎลัคนามังกรแล้วก็ลัคนากันแล้วก็ที่เหลือเนาะไอ้พวกไม่ดีก็เป็นสิงห์เป็นสิงห์ก็ต้องระวังวินาศศุกร์วินาศความรักวินาศ ลัคนาธนูก็ศุกร์ตกเสียเป็นมรณะการเงินหายเงินหายอะไรเงี้ย ช่องท้อง4 6ช่องท้องโรคเกี่ยวกับน้ำเลยน้ำเดิน เนาะดาวของคนลัคนากุมก็กลายเป็นอริอริเรื่องการเงินความรักระวังปากเสียงเรื่องการทะเลาะกันนะครับคนมีความรักเพราะคนมีความรักมีดาวศุกร์แต่พุธมันปากแบบพูดแต่เรื่องเดิมๆมันพูดแต่เรื่องเดิมๆทำไมมันพูดแต่เรื่องเดิมๆทำไม พูดเรื่องใหม่ได้ไหมนะ นะประมาณนั้นก็พูดเรื่องใหม่ไม่ได้เพราะว่าเกียรติตกวินาศไง เนาะเสาก็ย้ำคิดย้ำทำอยู่ตรงนั้นแหละโอ้ยหวาดระแวงโอ้ยหวาดระแวงทำไมเรื่องความรักพูดเหมือน รู้จักความรักเลยนะมึงอ่ะ <laughs> เนาะเพราะนั้นถ้าคนลัคนากุมเนาะ ถ้ามีความรักนะอย่าพูดอะไรมันเป็นอะไร อย่าพูดอะไรที่ทำให้มันแบบว่าทะเลาะกัน แล้วเดี๋ยวความรักมันก็จะผ่านไป พอพูดมันอยู่นานเนาะประมาณนั้น ละครเกตทิพย์เนาะเสียง3เสียง4ต้องมา สุดท้ายแล้วดาวอังคารย้ายนะครับวันที่13กรกฎาคมจนถึงประมาณ26สิงหาเลยมันเป็นประแล้วมันเป็นราชาโชคด้วยอ๋อเฮ้ยมันไม่ใช่มีราชาโชค2ว่ะมันมีราชาโชค3มีอังคารราชาโชคด้วยเนาะเพราะนั้นราชาโชคจากความกล้าความขยันแต่อังคารปะมันก็บางทีแบบว่ากล้าขยันผิดที่มันก็ ลบๆกันไปบางทีเรากล้าเราขยันผิดที่แม่งก็ไม่เกิดอะไรขึ้นแต่บางทีเราขยันมากจนแบบเข้าตาราชาโชคก็มาอะไรประมาณเนี้ยเนาะงั้นอยู่ผิดที่ก็ผิดที่ผิดเวลา เนาะก็ลองจ็อบลอง work ลอง man the light not light the man not man the light อะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ภาษาอังกฤษไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นดาวอังคารย้ายไปที่ใครครับความกล้าขยัน <laughs> ความกล้าความขยันก็ย้ายมาที่คนกรกฎไม่ใช่พฤษภเนาะจากที่อังคารวินาศย้ายเข้ามาละเป็นราชาโชคเป็นปะด้วยเนาะเราก็ต้องเลือกใช้ให้เป็นเพราะฉะนั้นพิจิกก็ต้องได้ถูกไหมพิจิกได้กรกฎก็ต้องได้เพราะว่ามันเป็นความกล้าความขยันที่มาเป็นลาภะลาภผลผมจะวิ่งไปวิ่งมามากมายหรือเปล่าเนาะส่วนคนที่ไม่ได้นั้นคือใครครับคนลัคนาตุล เนาะตุลเหลืออยู่ 3-4 ดาวละค่อยๆเนาะเดี๋ยวค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะประมาณนั้นตุลก็ตกอังคารอังคารไปทำฟันอังคารเกี่ยวกับฟันเกี่ยวกับเรื่องของสารพิษของแหลมของมีคมผื่นแพ้เนาะจะมาแล้ว30ก็แบบว่าเหลือหลังนะครับเรื่องของขาเนาะบางคนเป็นเกานะลัคนาตุลบางคนเป็นเกาเการักตัวเอง นะดูแลตัวเองด้วยมึงอะนะ ลัคนาตุลเสร็จก็ลัคนาเมถุนนะครับที่ตกอยู่ในเรือนวินาศอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลได้ไหมแล้วก็ลัคนาธนูที่ตกอลิความกล้าความขยันของคุณ เป็นประเนาะแบบว่ากล้ามากขยันมากอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือการ intro นะครับผมของในช่วงของ15 มิถุนาจนถึง16กรกฎาคมนะครับก็ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันดูกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ช่องนี้ก็ ตั้งใจทำเต็มที่นะครับเพื่อให้คุณได้รู้จักโหราศาสตร์ในรูปแบบที่ง่ายๆไม่เครียดเนาะบ้าๆบอๆแต่ได้ใจความแม่นยำด้วยสวัสดีครับ